สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อเมื่อวานนี้ครับท่านตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เงาวับใสบิ้งทีเดียวครับท่านทั้งๆที่เหรียญนี้ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับลักษณะแบบว่า เป็นเหรียญแบบขัดเงาครับท่าน เหรียญนี้นะครับท่านลักษณะแบบเหรียญแบบขัดเงานะครับท่าน เพราะว่าเงาวับผิดสังเกตครับท่านดูครับเนี่ยไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับดูสิ ดูครับ เงาผิดสังเกตนะครับทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับแต่ว่าผ่านมาผ่านการใช้มาน้อยก็โอจะใช่นะครับท่านแต่ก็มีรอยขูดขีดอยู่นะครับท่านไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านมีเหมือนกันนะครับแต่ไม่มากมายเลยนะครับนิดเดียวเองครับท่านแบบนี้ เก็บได้อย่างสบายเลยครับท่าน ไม่จำเป็นต้องทำการล้างแล้วครับเนี่ยใส่ตลับเก็บไว้เลยครับสบายๆครับ เท่าที่ดูอาจจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาน้อยมากกว่าครับคงไม่ใช่ขัดเงาแน่นอนครับแบบนี้ครับ แต่เท่าที่ดูแล้ว มีอีกอย่างหนึ่งคือที่ว่าเป็นเหรียญขัดเงาครับเพราะว่าเงาว่าผิดสังเกตครับทั้งๆที่เหรียญยังไม่ทำการล้างครับดูสิครับ ดูสิครับเนี่ย เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับคิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยคิว ส่วนผสมนะครับคือคิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านด้านหลังพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็มาดู บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยเหรียญนี้ ชัดเจนแล้วครับมีรอยขีดข่วนอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านแต่ไม่มากมายอะไรครับไม่ว่าด้านบนด้านล่างครับมีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีครับ แต่ไม่มากมายอะไรเลยนะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับท่านใช่แน่นอนครับท่านเหรียญแบบนี้ เหรียญที่ผ่านมาการใช้มันน้อยครับท่านเห็นชัดเจนทุก จุดเลยครับสำหรับขอบเฟือง เหรียญนี้ครับดูสิครับ แต่เสียอย่างเดียวยังไม่ทำการล้างอย่างว่าเนี่ยครับท่านเพราะไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยนะครับก็ไม่เลยยังไม่ค่อยมีเวลาที่ทำการล้างนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านด้านหลัง ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านปีสองห้าสามเก้าเนี่ย ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับท่าน อันดับที่หกครับท่านของเหรียญที่หายากนะครับ ใช่ไหมใช่ครับอันดับที่หกของเหรียญที่หายากนะครับท่าน อันดับที่หกเลยนะครับเนี่ยหายากพอสมควรนะครับกว่าจะหาเจอได้เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับด้านล่างสุดคือจะกระเบื้องครับดูกระเบื้องสิครับสวยงามไหมกระเบื้องสวยงามเหมือนกันนะครับเห็นชัดเจนนะครับท่าน และล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักแปด ไม่ใช่แปดจุดครับ น้ำหนัก เจ็ดจุดห้ากรัมนะครับท่าน น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามเก้าเนี่ย จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทไปแล้วครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับขยับสูงทีเดียวครับ ข้อมูลเก่าเขาให้แค่หนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองครับท่านขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทเลยครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปเลยครับสำหรับข้อมูลของผมนะครับ ไม่เอามาจากไหนหรอกครับจากกองกระสอบที่เขาผลิตมาเองนะครับ เพื่อที่จะให้คนนักสะสมเหรียญ ได้เก็บสะสมเหรียญครับไปเข้าไปดูว่าปีไหนที่น่าเก็บที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผลิตเยอะผลิตน้อยรวมตัวกันหมดในนั้นนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยสามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ